สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆคอบอลทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมตี๋ฟรีคิก เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางที่ผมวางไว้ให้เมื่อวานนี้เนาะก็ค่อนข้างน่าเสียดายเลยทีเดียว ถือว่ายกกันไปเนาะเพราะว่าเข้าเพียงหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวไม่เข้าเนาะวันนี้นะครับผมก็มีแนวทางฟุตบอลนะครับมาฝากด้วยกันอีกสองคู่เช่นเคยครับสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับก็ให้มองไปที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีได้เลยครับคู่ระหว่างลาซิโอเนาะเปิดบ้านพบกับทางด้านซามโดเรียครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมแนะนำเลยว่าให้เชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างลาซิโอได้เลยครับเมื่อว่าด้วยเรื่องผลงานของเจ้าบ้านเลยเนาะต้องบอกว่าลาซิโอเนี่ยในช่วงหลังนะครับทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเนาะถือว่ายังไม่ค่อยน่าพอใจนะครับแต่ผลงานโดยรวมเนี่ยก็ทางก็ยังอยู่เป็นทรงอยู่เนาะผมมองว่า ผลงานเนี่ยโดยรวมเนี่ยยังมองว่ายังดูดีอยู่ละกันเพราะว่าสิบเกมในลีกเนี่ยพวกเขาเอาชนะได้ถึงสี่เกมนะครับเราก็แพ้ไปสามเนาะเราก็เสมอมาสามเกมด้วยกันส่วนทีมเยือนอย่างซามโดเรียเนี่ยผลงานโดยรวมนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงโคม่าเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าฟอร์ม drop ลงไปเยอะเนาะสิบเกมในลีกหลังสุดเนี่ยบอกได้เลยว่าชนะไปเพียงแค่หนึ่งเกมนะครับเสมอไปสองเนาะเราก็แพ้ไปถึงเจ็ดด้วยกันขณะเอ่อขณะเดียวกันนะครับวันนี้พวกเขาต้องบุกไปเจอกับทีมที่ดูค่อนข้างเหนือกว่าเนาะผมมองว่าน่าจะเป็นงานหนักของพวกเขาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเทียบจากฟอร์มโดยรวมเนี่ยก็บอกได้เลยว่าทีมลาซิโอเนี่ยค่อนข้างดูเหนือกว่านะครับมาว่ากันด้วยการเปิดเรทในวันนี้เนาะผมมองว่าค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลเลยทีเดียวเพราะทีมที่ดูเหนือกว่านะครับและได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยบวกกับวันนี้นะครับผลงานในช่วงหลังถือว่ากระเตื้องขึ้นมาเยอะก็เชื่อว่าวันนี้ลาซิโอเนี่ยน่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งซามโดเรียได้อย่างแน่นอนก็ให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างลาซิโอได้เลยครับไปต่อกันคู่ที่สองเลยเนาะสำหรับคู่ที่สองเนี่ยก็ให้มองไปที่ศึกลาลีกา สเปนได้เลยครับคู่ระหว่างเบียเรอันเนาะเปิดบ้านพบกับทางด้านเคทาเฟ่ครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมแนะนำเลยว่าให้เชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างเคทาเฟ่ได้เลยครับเมื่อว่าก็ได้เรื่องผลงานของเจ้าบ้านกันเลยเนาะต้องบอกว่าผลงานโดยรวมของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่ายังดูดีอยู่นะครับแต่ผลงานในช่วงหลังเนี่ยแกว่งไปมากเลยนะส่วนทีมเยือนอย่างเคทาเฟ่เนี่ยผลงานเนี่ยโดยรวมถือว่าย่ำแย่ครับแต่ฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยถือว่ากระเตื้องขึ้นมาเยอะเนาะวันนี้นะพวกเขาต้องบุกไปเจอกับทีมนะที่ดูค่อนข้างเหนือกว่านะครับเราก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยเนาะวันเนี้ยผมก็มองว่าเบียเรอันเนี่ยค่อนข้างดูเหนือกว่านะครับผมแต่มาว่ากันด้วยการเปิดเรทในวันนี้เนาะผมมองว่าค่อนข้างที่จะสูงไปนิดนึงครับถึงแม้ว่าจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะแต่ความพร้อมของทีมเนี่ยถือว่ายังไม่สมบูรณ์ดีเนาะผมมองว่าทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างที่จะดูสมบูรณ์กว่าถึงแม้ว่าจะดูเป็นรองนะครับแต่ผมมองว่าด้วยฟอร์มช่วงหลังที่ดูกระเตื้องเนาะบวกกับผลงานที่ไม่ค่อยเก๊นะครับผมก็เชื่อว่าเกตาเฟ่เนี่ยไปได้เนาะวันนี้เนาะน่าจะยันเสมอได้อย่างแน่นอนก็ให้เชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างเคทาเฟ่ได้เลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางที่วางไว้ให้เนาะหากท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมเนาะไม่ว่าจะเป็นบอลสดนะครับบอลชุดโครงการเนาะแล้วก็บอลตัววีด้วยกันครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์เลยนะครับขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขเนาะเฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับผม